ข้างในเหนียวนุ่มข้างนอกกรอบนิดๆหรือจะเอาไปทอดก็ได้อร่อยเหมือนกันค่ะพอคนในไลฟ์เห็นข้าวปุกงาหลากสีก็ต่างพากันคอมเมนต์โอ้ยเห็นแล้วหิวอยู่กรุงเทพส่งยังไงคะสีม่วงนั่นคือสีอะไรคะดูน่ากินมากๆและดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอเลือกทำณตอนนี้เหมือนจะมาถูกทางแต่ก็ไม่วายเพราะเราทำทุกอย่างย่อมมีคู่แข่งป้าสามาคุยกับนายทุนนายทุนฟังสิ่งที่ป้าสาเสนอและพูดขึ้นมาถ้าห่อใบตองเนี่ยจะขายได้แค่หมู่บ้านและลูกค้ากลุ่มเล็กๆแต่ถ้าอยากโตต้องเป็นระบบทำเป็นแบรนด์แล้วก็จดลิขสิทธิ์ไปเลยป้าสายิ้มมุมปากและตอบนายทุนถ้าฉันชนะงานประกวดที่จะมาถึงฉันจะเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองข้าวปุกงาแม่สาและฉันจะดันข้าวปุกงาของฉันขึ้นห้างให้ได้นายทุนรีบถามทันทีถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งแล้วถ้ายายเด็กดาวนั่นเป็นคนชนะล่ะป้าสาตอบไปอย่างมั่นใจก็แค่เด็กดอยคนหนึ่งมันจะสู้อะไรกับคนเมืองอย่างฉันได้ถึงเวลาที่ข้าวปุกงาธรรมดาจะขึ้นเวทีที่คนทั้งจังหวัดจับตากรรมการหยิบข้าวปุกงาของดาวมาชิมแผ่นนี้ถือว่าอร่อยกรอบนอกนุ่มในหอมงาและยังไม่พอหอมกลิ่นเตาถ่านด้วยกรรมการคนที่สองหยิบข้าวปุกงาป้าสามาชิมแผ่นนี้ข้างนอกเรียบสวยแต่รสชาติยังธรรมดาไม่โดดเด่นเมื่อทุกอย่างผ่านไปด้วยดีพิธีกรรีบประกาศทันทีและผู้ชนะวันนี้ก็คือน้องดาวค่ะถึงแม้ป้าสาจะแพ้แต่ก็ยังพูดกับดาวถึงฉันจะแพ้ในวันนี้แต่อย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้เด็กดอยอย่างแกไปตลอดไปดาวรีบตอบกลับนั่นมันก็เรื่องของป้าค่ะหนูไม่ได้สนใจอยู่แล้วหนูโฟกัสในสิ่งที่หนูทำไม่ได้แข่งกับใครทั้งนั้นถึงแม้จะแพ้แต่ป้าสาก็ยังลุกขึ้นใหม่และทำด้วยวิธีของตัวเองที่คิดว่าดีแล้วใครบอกว่าของบ้านๆจะโกอินเตอร์ไม่ได้ลองแล้วจะติดใจข้าวปุกงาแม่สาทำเองลูกค้าใหม่เข้ามาเห็นรีบสั่งหอมจังเลยค่ะป้าหนูเอา5แผ่นในวันที่บางคนใช้เงินเริ่มธุรกิจ